สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิววิธีการทำความสะอาดกรอบนาฬิกาที่มีรอยด่างดำแบบนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอเล่าย้อนไปก่อนว่าที่มาที่ไปที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันมีรอยด่างดำแบบนี้ เพราะว่าซื้อมานานหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แค่ช่วงเดือนแรกที่ซื้อมา แล้วหลังจากนั้นก็เก็บใส่กล่องไว้แรมปีเลยนะคะ หลายปีเลยด้วยนะคะ ไม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้เลย พอมาเดี๋ยวนี้จะหยิบออกมาใส่ดูนะคะ ปรากฏว่าถ่านก็หมด ที่แย่กว่าถ่านหมดคือรอยดำตามที่เห็นนะคะ ซึ่งเกิดตรง สี่ จุดเลยนะคะ ตรงบริเวณข้อต่อที่ ใส่ติดกับสายนาฬิกานะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกตรงนี้ว่าอะไร <laughs> มันเกิด สี่ จุดเลยนะคะ ตรงข้อต่อเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก พยายามเอา cotton bud มาจุ่มกับน้ำส้มสายชูเอยน้ำมะนาวเอยอะไรเอยซันไลเอยก็เช็ดไม่ออกนะคะ พยายามเช็คที่ care book แล้วนะคะ เพราะอยากรู้ว่ากรอบนาฬิกาตรงเนี้ยผลิตจากวัสดุอะไรเพื่อที่จะได้หาวิธีทำความสะอาดได้ถูกต้องเนาะ ก็ใน care book ก็ไม่ระบุนะ ก็สรุปไม่ทราบนะคะว่าเป็นโลหะชนิดไหน ก็เลยลองหา search ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าถ้ามีปัญหารอยดำคล้ายสนิมแบบเนี้ยมีวิธีจัดการยังไงบ้าง ก็เลยไปเจออีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจนะคะ ง่ายๆเลยลองเอายางลบนะคะ ยางลบที่ใช้สำหรับลบดินสอเราทั่วไปนี่แหละนะคะ ปรากฏว่านี่เลยค่ะ มันออกจริงๆค่ะคุณขา อันนี้เนี่ยสนิมเอ่อสนิมที่เกิดกับนาฬิกาแพงๆอย่างที่บอกว่าอย่างพวกโรเล็กพวกอะไรที่เขาเอ่อใช้ทองคำ สิบแปด เค ในการทำกรอบนาฬิกาเนี่ย เวลาเก็บนานๆเขาก็จะเป็นปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือมันจะเป็นสนิมทองเนาะ ก็ทำความสะอาดด้วยยางลบแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเรือนนี้นี่ราคาไม่ถึงนะคะ กรอบก็ไม่น่าจะใช่ทองคำ สิบแปด เค แหละนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีทองสีโรสโกเฉยๆนะคะ ก็เลยอ่ะ ในเมื่อปัญหามันก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะเราดูลักษณะแล้วก็เหมือนจะเป็นสนิมแหละนะคะ พอลองเช็ดมันออกจริงๆค่ะคุณขา มันใช้ได้จริงๆ แล้วไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย มันดีเลิศมากนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ เป็นแบบว่าเทคนิคดีๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์เข้าร้านทำความสะอาดแพงๆเนาะ แล้วแบบว่าไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็เลยอยากจะมาแชร์อยากจะมาแนะนำนะคะ ใครที่มีนาฬิกาหรือว่าเครื่องประดับอย่างอื่นก็ตามนะคะ ที่มีปัญหาแบบเดียวกัน ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ลองใช้ยางลบของลูกของหลานแบบบ้านๆเราเลยนะคะ ยางลบที่มีขายตามร้านทั่วไปสำหรับลบดินสอ เอามาลองขัดๆถูๆแบบนี้ดูนะคะ เผื่อว่าจะออก ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าไม่มีอะไรเสียหายเนาะ ยางลบราคาไม่กี่บาทไม่กี่ปอนด์อย่างที่บอกนะคะ หาง่าย วัสดุง่ายๆนะคะ วิธีง่ายๆ เผื่อว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาที่มีได้นะคะ ถ้าสามารถเช็ดออกได้นี่ก็คืออย่างน้อยเราก็ไม่ต้องทิ้งเครื่องประดับอันนั้น ก็ยังสามารถที่จะเอามาใช้ต่อได้นะคะลองกันดูนะคะ ลองไปเช็คดูนะ ใครที่เก็บสร้อยเอาไว้นานๆอาจจะมีรอยดำๆแบบนี้หรือเปล่านะคะ ลองเอายางลบมาขัดๆถูๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวคงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ จริงๆ คลิปนี้นี่เรียกว่าไม่มีเนื้อหาอะไรมากมายเลย แต่ว่าเป็นสาระที่ภูมิใจนำเสนอและอยากจะแชร์จริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวคงต้องลากันเพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีเรื่องอะไรมาเล่ามาแชร์อีก <laughs> เดี๋ยวฝากติดตามด้วยละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ